สวัสดีครับ ผมโอ๊ตเมธาสิทธิ์นะครับ เซลล์จากโตโยต้าชัวร์ ซัมมิตนะฮะสาขาออนนุชนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถยนต์นะครับ ที่สวยมากๆเลยนะ ไมล์น้อยด้วยนะครับสำหรับโตโยต้า Yaris 1.2 Entry นะครับ สีดำปี 2020 นะครับ ไมล์น้อยมากจะอยู่ที่ 5,900 กว่าๆนะครับ ในราคาอยู่ที่ 438,000 นะครับ คันนี้ก็ มี warranty ให้ด้วยนะครับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลจากโตโยต้านะครับ ตรวจสอบ 210 จุด ทั้งหมดนะฮะ รถคันนี้ ได้รับ การตรวจสอบที่ดีมั่นใจในรถคันนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาพาชมรอบๆรถสำหรับ Yaris คันนี้นะครับ เริ่มจากกุญแจนะครับ แบบ keyless นะ เปิด สตาร์ทนะฮะ เสียงเปิดดีนะครับ ไมล์อยู่ที่ 5,900 ไมล์น้อยมากนะครับ ภายในสวยกิ๊บเลยเบาะผ้า สวยๆ ภายในยังคงเดิมๆนะครับ สวยจริงๆฮะรถใหม่รถใหม่มากนะครับดูข้างหลังครับ ใครหารถแบบ 5 ประตูอยู่นะครับสำหรับเศรษฐกิจน้ำมันแบบนี้ก็ หาได้เลยนะฮะมาดูรถได้นะครับนี่ครับภายใน รถเดิมๆนะครับ ทุกอย่าง นะฮะไม่มีอะไรเลย อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับสำหรับเติมลมเนาะ นะฮะยางมีครบนะครับ ให้ดูท้ายเนาะ ล้อก็เป็น ล้อกระทะฝาครอบล้อนะครับ ถ้าใครชอบเอาไปเปลี่ยนแม็กก็เอาไปเปลี่ยนได้เลยนะ เป็นล้อลอยได้เลยนะครับ อันนี้เหมาะเลยถ้าใครชอบแบบเอาไปแต่งซิ่งก็แต่งได้นะสำหรับ Yaris นะครับ คนแต่งสวยๆเยอะเลยนะฮะ ผมจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับน็อตเดิมนะครับ ตามสีตามจุดจากโรงงานมีครบหมดนะฮะ นะครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะฮะมีครบเลย ทีนี้ก็ดูรถรอบคันไปแล้วคร่าวๆนะครับถ้าอยากมาดูรถจริงๆนะฮะมาที่โตโยต้าชัวร์ซัมมิทนะครับสาขาได้เลยรถยังจอดอยู่ฮะมาดูรถได้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็จะทิ้งแคมเปญไว้ให้นะฮะนะครับมีดอกเบี้ย 2.79 นะครับมีขับฟรี 90 วันนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับ ออกได้ทุกอาชีพค้าขาย ออนไลน์มีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านมาคุยกันติดเครดิตหรือติดแบบไหนมาคุยกันครับเราช่วยดันทุกเคสนะครับดังนั้นมาดูรถที่โตโยต้าซัมมิทได้เลยนะครับราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดแน่นอนครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันครับว่าผมจะเสนอ รถคันไหนให้กับท่านผู้ชมต่อครับสวัสดีครับ